ไปที่โคราชน้องไบรท์พาไปดูอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับคนชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง
อ้าว
โดยนี่ฮะ
จับตุ๊กแก
คุณพาพรหมมุนี บอกรวมตัวกับเพื่อนๆในหมู่บ้านเดียวกันหลายคนยึดอาชีพ ตะเวนจับตุ๊กแก
แล้วไม่ได้จับอยู่เฉพาะในขอนแก่นนะคะไปพื้นที่อื่นๆในภาคอีสานด้วยไม่ว่าจะเป็นโคราชบุรีรัมย์อุดรธานีรวมไปถึงอุบลราชธานีค่ะคุณพาเนี่ยบอกฤดูฝนนะคืนไหนฝนพรำๆจะจับตุ๊กแกได้เยอะเลยคือมันออกมากินแมลงนะคะ เวลาจะไปจับตุ๊กแกเนี่ยจะถามชาวบ้านในพื้นที่ก่อนว่าจุดไหนที่มีตุ๊กแกอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากส่วนมากชาวบ้านเขาก็จะบอกวัดหรือไม่ก็บ้านเรือนที่มีตุ๊กแกแล้วชาวบ้านเขาอยากให้ไปจับเนี่ยนะคะคุณพาบอกจับให้ฟรีไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายไม่ได้คิดค่าจับนะคะอุปกรณ์การจับก็มีแค่จักรยานกับไฟฉายที่สวมไว้บนศีรษะเพื่อไว้ใช้ส่องหาตุ๊กแกแล้วก็ไม้ยาวๆอีกอันหนึ่งเอาเชือกผูกเป็นบ่วงไว้สำหรับจับเนี่ยค่ะ
นั่นแหละฮะ นี่ฮะคืนนึงเนี่ยจับได้เท่าไหร่
สามสิบถึงห้าสิบตัวจับได้ก็ใส่กระสอบป่านรวบรวมไปขายให้กับพ่อค้าที่มารับซื้อ
ก็ นั่นแหละฮะ คืนคืนนี่บางทีได้ไม่ต่ำกว่าพันบาททีเดียว
เออ
โอ้โห นี่กลายเป็นอาชีพเสริมฤดูฝน
ค่ะ
ตุ๊กแกก็เดือดร้อนเลย ความจริงสำหรับผมเนี่ยถือเป็นสีสันของบ้านนะ น้องไบรท์
ค่ะไม่ชอบเวลามันร้องนะ
จะไปจับมันทำไมถึงเวลามันก็ไปอ่ะ
มันร้อง
มันร้องก็ดูเป็นเสียงดูมันธรรมชาติ
ตุ๊กแก
น้องไบรท์อย่าไปให้จับ
แต่ที่บ้านน้องไบไม่มีอย่ามานะอย่ามา
มีไว้คู่บ้านแปลว่าบ้านเนี่ยอุดมสมบูรณ์กลัวอยู่ข้อเดียวเดี๋ยวงูจะตามมา
ค่ะ
โอ้โห อ้าว
ฟันมันอย่างกับใบมีดโกนนะครับ